เกิดลอตเตอรี่ก็ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
จ้าปู่
ปรารถนาแต่สิ่งนี้เลยคนเราจ้ะ
สาธุ
คิดถึงกันไหมไปอยู่ที่นู่นตั้งหนึ่งเดือนเหมือนหนึ่งปีเลย
เหมือนหนึ่งปีเลย
ครับโอ้
อืม
คิดถึงมาก
มันทั้งปีเลยปู่
FC ถามหาตลอดปู่กลับมายัง
เออ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ก็วันนี้ก็วันวันที่เท่าไหร่วันนี้
วันที่สิบสิบ
วันที่สิบสองก็ได้
โอ้ยใกล้โค้งสุดท้ายแล้วตัวไหนปู่
อืม
สิบสองก็เกือบ
ก็สิบสองก็ได้ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีได้อัญเชิญหลวงปู่มา เพราะว่าเดี๋ยวปู่ต้องติดภารกิจอีกหลายอย่างก็เลยต้องรีบออกมาก่อน
ครับอ๋อ
อืม จะได้ทำอะไรได้ ที่สวนยางก็ใกล้จะเสร็จแล้วมั้ง
เสร็จแล้วปู่ตอนนี้ก็เทถนนไปเรื่อยๆแล้วปู่
นี่คือจะ จะบุญช่วยจะทำอะไรอ่างอ่างน้ำห้องน้ำบ่
ย่างปู่
จะทำห้องน้ำบ่
แทงน้ำปู่
แข้งแข้งเก็บน้ำ
เก็บน้ำ
เออ
แทงเก็บน้ำ
มาแล้วตอนนี้แทงมาแล้ว
เออ
จากเหลือ
ก็ปูได้ไปก็สะดวกครับ
อืม
สะดวกดีท่าน
ก็มันก็ไม่ไม่เอาความสะดวกสบายอะไรมากมายหรอกเออตอนไม่ไม่มีอะไรก็ยังอยู่ได้เลย
ยังอยู่ได้
เออ คนที่สะดวกก็คือคนที่ไปนั่นแหละ ได้ใช้ได้อาศัย
ไม่ใช่
สร้างหมดหลายแสนแล้วก็อนุโมทนาทั้งกองคุมทรัพย์พญานาค
เห็นไลค์
เออ
แล้วก็
สายบุญ
ทีมงานเราด้วยเยอะหลายหลายคนนะปู่
เออทีมงาน FC หลาย ๆ คนช่วยเหลือกันจนเสร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพองค์หลวงปู่สวงทั้งสามองค์เนาะอืมและองค์ที่สี่กำลังจะสร้างแล้วตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว
องค์ที่สี่ไปไหนปู่
องค์ที่สี่ไว้ที่วัดบ้านเสรละอ
โอ้บ้านเสรละออครับผม
อืมองค์ใหญ่องค์ยืนเนาะ
องค์ยืนอ๋อ
สูงสามเมตรปางนาคปรก
ปางนาปรก
อืม องค์สามเมตรปางนาคปรกจะเอาไว้ประดิษฐานที่
วัดบ้านเสรละออ
วัดบ้านเสรละออเห็นไหมที่ยืนอยู่นั่นน่ะ
เห็นเห็นอยู่ปู่เห็นอยู่
เห็นอยู่ค่ะเห็น
เออนั่นแหละองค์นั่นแหละ
ยังไม่สมบูรณ์
อืม
อืม
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อืม
ครับ อ่ะ เรามา
พญานาคก็ยังไม่เสร็จ
พญานาคตั้งไว้ไหนปู่
พญานาคไปที่ไหนครับ
อ่าหลวงปู่จะยืนอยู่บนพญานาค
อ๋อ
อืม
เห็นอยู่เมื่อกี้นี้กำลังทำอยู่
เออหลวงปู่จะยืนอยู่บนพญานาค
แสดงว่าหลวงปู่สวงกับพญานาคนี่คู่กัน
เออ
อ๋อครับผม อ่ะมาตามความฝันปู่กันแล้วกันนะเห็นปู่ฝันดีกลับมาจากต่างประเทศนะปู่ฝันว่าอะไรปู่
หืม
ความฝันปู่ FC ต้องการเยอะมากเลย
ฝันว่า เออแต่เมื่อคืนฝันว่าเลขมันออกห้าเก้า
เลขมันออก
เออมันออกในฝันแล้วมันจะไม่ออกในจริงบ่ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าเลขออกแล้วห้าเก้าห้าเก้าเขาอย่างนี้
ห้าเก้า
เออ แต่ที่ปู่ฝันตอนที่มาถึงนี่ก็คือฝันได้ลูกช้าง
ลูกช้าง
อืมโกนเป็นไร
กวนตันไดลูกช้าง
อืม ลูกได้ก็ได้ก็เลยเป็นไรก็ใบเลยเนาะ
ตำไรกับใบ
อืม
สาม
อืม สามมาสามองค์มาแล้ว
สามมา
สามนี่ก็เข้ากับที่เราตามมาทุกสำนักเลยนะคะพี่
สามบาท
ค่ะสาม
อืมแล้วให้ยื่นสามก่อน อืม ยื่นสามเดี๋ยวเอาตัวไหนมาใส่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
โทรล่าง
อืม
ครับที่ทางครับเอาช่วงตามมาตอนชก
อ่ะ
โหลเปิดดู
อ่ะ
อะไรบางที
สำหรับวันนี้ก็ท่านใดที่จะร่วมสร้างสร้างอะไรห้องน้ำแล้วก็หลวงปู่สวงองค์ที่สี่จะฉลองวันที่ยี่สิบแปดเดือนนี้ วันที่ยี่สิบแปด
โอ องค์ที่สี่ยังไม่มีเจ้าภาพนะ
เออ องค์ที่สี่ยังไม่มีเจ้าภาพ
อ๋อท่านใดอยากได้องค์ที่สี่
องค์ใหญ่สูงสามเมตรนี่ช่างเขาเอาแปดหมื่นบาท
โอ้แปดหมื่นเลยปู่อืม
อืม สามเมตรองค์ใหญ่เอาแปดหมื่นบาทรวมกับพญานาค
โอ้คู่กับพญานาคด้วย
เออ คู่กับพญานาคกับหลวงปู่สวง ราคาแปดหมื่นบาทองค์ใหญ่ประดิษฐานไว้ที่วัดสะเลละอา
แต่พญานาคใหญ่มากเมื่อกี้นี่เห็น
ใหญ่เห็นไหม
เห็นอยู่ครับผมนะครับท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพก็ได้เลย
เออ อืม เป็นรับของลูกศิษย์ลูกหากูนี่แหละอืมตอนนี้ก็เป็นเจ้าอาวาส
องค์ใหญ่ ครับ
อืมก็ใครที่จะร่วมบุญก็บอกบุญไปยังตรงนี้ที่จะสร้างองค์หลวงปู่สวงองค์ที่สี่
อ่ะโทรหา
แล้วก็ติดต่อผ่าน
พี่ช่วยก็ได้
คุณบุญช่วยก็ได้พร้อมเกตงานแล้วก็
ครับ
อ่าคุณทรัพย์พญานาคอืมเอามางือมางางอ่ะ
ครับผมแล้วก็ทีมงานเราจะมีเบอร์
อืมคืองาน
นิดหน่อย Channel แล้วก็น้องอม Channel
อืมแล้วเงี้ย
มณี Channel ด้วยอ่ะ ทีมงาน
อันนี้เป็นไหนอืมจะช่วยมาเงือกมา
ติดต่อมาแล้วเมื่อกี้
โอ้
อืม
อันนี้อะไรปู่อืม
องค์หลวงปู่สวงรุ่น รุ่นนี้ที่สร้างหลวงปู่สวง องค์ที่สี่
อืม องค์ที่สี่ที่กำลังสร้างอ๋อ
อืม ถ้าลูกศิษย์ลูกหาอยากจะบูชาเพื่อที่จะสมทบทุนสร้างหลวงปู่สวงองค์ที่สี่สูงสามเมตรยืนบนพญานาคอืม
รุ่นกายทิพย์โอ้
อืม
ก็จะมีเลขมงคลให้นะคะ
แกะจากกระดูกช้าง
จากกระดูกช้างครับ
โอ้กระดูกช้างเลยบ่
เออแกะจากกระดูกช้างกระดูก
ครับผม
โอ้
ช้างคือมหาอำนาจ
อืม
โอ้
บารมีวาสนา
โอ้โหกระดูกช้างจริงตันนะ
อืม
ครับกระดูกช้างครับข้างหลังก็
จะเป็นรูปช้างจริงๆ เป็นรูปหลวงปู่
ข้างหลังก็เป็นชื่อ
คือ
สำนักปู่ฤาษีคำแสนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์รุ่นกายทิพย์
รุ่นกายทิพย์
ต้นไก่ทิพย์ครับ
หลวงปู่สวงรุ่นกายทิพย์รุ่นนี้แกะจากกระดูกช้าง
ก็มี FC ติดต่อมาห้าหกคนแล้วครับ
ห้าหกคนเลยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะก็
ใช่เพราะว่า
มีเยอะไหมปูเนี่ย
ครับ
ทำมา
สองร้อยเจ็ดองค์
แค่สองร้อยเจ็ดองค์เอง
แค่สองร้อยเจ็ดองค์เท่านั้น
หมดแล้ว
ครับ
มีแค่นี้หมด
หมดแล้วหมดเลย
หมดเลย
แล้วหมดเลย สร้างแค่นี้ เพราะว่ารายได้เราจะเอาไปสร้างองค์หลวงปู่สวง อืม แล้วก็พัฒนาตรงไหนที่ที่เราสร้างไม่ว่าจะเป็นที่สวนยางและเป็นที่ปูไปปฏิบัติ
ครับ
เดี๋ยวปูก็จะเข้าไปปฏิบัติถือศีลอดอยู่ที่นั่น แต่วันไหนก็ยังไม่บอกดอกให้มันสงบก่อน
บอก
อืมใครที่สนใจบูชาองค์หลวงปู่สวงรุ่นกายทิพย์แกะจากกระดูกช้างมีสองร้อยเจ็ดองค์
เท่านั้น
แค่นั้นสองร้อยเจ็ดองค์
สองร้อยเจ็ด
อืม
สอง
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดอ่านั่นละ
อืม
มีแค่
มีแค่สองร้อยเจ็ดองค์
สองศูนย์เจ็ด
แค่สองร้อยเจ็ด
อืม
องค์นะคะ
สองร้อยเจ็ดองค์สองศูนย์เจ็ดนะครับคุณผู้ชม
วันนี้จ้ะ
อ่าก็จะมอบหน้าที่ให้คุณบุญช่วยเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าใครที่จะติดต่อบูชา ก็ผ่านคุณบุญช่วยได้เลยนะ
ครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะตามพี่บุญช่วยไป
อืม
ครับผมเนาะถ้าใคร
วันนี้ยังไง
สวยมากเลยนะ
สนใจนะครับ
แค่สองร้อยเจ็ดองค์
อ๋อ
ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ก็จะมีเลขมงคลอยู่ที่เหรียญ
ครับเลขมงคล
อืม
ทุกเหรียญนะ
ครับผม
อ
คะก็
ครับ ครับก็
เป็นืบารมี
ม
เป็น
ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ
ครับผมไม่เหมือนกันเป็นตัวยัน
ทำทำได้สวย
เป็นตัวเลขสวย
โอ้ เป็นกระดูกช้าง
ครับกระดูกช้างครับ ผมเป็นกระดูก
จริง ๆเลยนะ
แต่ว่า
ช้างครับผม
รุ่นนี้จะหล่อตอนที่องค์หลวงปู่สวงองค์ที่สี่เสร็จ แล้วบวงสรวง แล้วก็ฉลองหลวงปู่สวงยืนบนพญานาคแหละที่จะเห็นอยู่ที่นั่นแหละ
โอ้โหเห็นอยู่ปู่
แล้วก็จะหล่อเป็นตะกรวดเถื่อนรุ่นนี้รอติดตาม
รอติดตาม
จะเอารุ่นนี้ก่อน
เดี๋ยวเด็กปู่ขอขอโชว์ในอยหนึ่งสวยมาก
อืมเอารุ่นกายทิพย์ก่อน
อืม นี่ครับ
อ่าแต่ว่าที่ปู่สร้างอยู่ที่กระท่อมสวนยางคืออ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ยืนบนพนะอีกพญานาค
โต๊ะจีน
อืม
เออ โต๊ะจีนกินไม่หมดล่ะ
อ๋อ
มีหม้อเห็นไหมถือจานรุ่นโต๊ะจีน
จ้า
รุ่นโตจีนกินกินไม่หมด
เออ
ดีนะ
อ๋อ รุ่นกินไม่หมด
ใจ ปู่เลย อ่านิมิตหลวงปู่ให้สร้างโต๊ะจีน อืม ก็คือใครไปก็อิ่มน้ำสำราญอยู่เย็นเป็นสุขอืมอิ่มข้าวอิ่มน้ำอยากได้สักองค์ขอเลขคุณบุญช่วยเลยมีเบอร์โทรหรือยัง
อืม ครับ
ครับ
บอกเบอร์หน่อยพี่ช่วย
เออมีเบอร์โทร บอกเบอร์หน่อย
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สามห้าสี่
สามห้าสี่
หกเก้าเก้าหนึ่งครับ
หกเก้าเก้าหนึ่ง
ครับติดต่อได้ครับมีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัดสองร้อยเจ็ดองค์ทั้งสองร้อยเจ็ดองค์
สองร้อยเจ็ด
สองร้อยเจ็ดองค์ ไม่ตังเกินอ๋อจ้ะอันนี้ไม่มีไม้อันนี้
ศูนย์แปดศูนย์ สามห้าสี่ หกเก้าเก้า
อ่าหลวงปู่จะยืนอยู่บนพญานาคเอารูปมาสิในโทรศัพท์น่ะ
นี่แหละรูปเอาที่พัน
อ๋อรูปนี้แหละรูปนี้เลยนี่
นี่รูปนี่แหละ
นี่เลยปู่ใช่ไหม
นี่แหละ
โอ้โห
รูปนี้เลยคุ้มทรัพย์พญานาคเลย
รูป รูปนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่ารูปนี้เลย
ใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
นี่นี่รูปรูปในเสื้อน่ะ
อ๋อ
รูปในเสื้อนี่
โลโก้ใช่ไหม
นี
โลโก้นี่
่ในเสื้อเนี่ย
อ๋อ
โอ้โห ให้
เออรูปนี้แหละ
ให้ติดพันไปโชว์เลย
มีหน้า มีหน้ามีหน้าเรา
พอ
ไหนเอาเอารูปมาจริงๆเรากำลังปั้น
บารมีนะคะสาธุ
โอ
รูป้คุมทรัพย์พญานาคเลย
โอ้โห
สาธุสาธุโอ้ขนลุกอ่ะ
ว่าแล้วอาสาธุ รูปคุมทรัพย์พญานาคเลย
ขนลุกมากเลยปู
เออ รูปนี้เลย
ต้องขอบ
รูปนี้เลยจริง
จ้ะ
ๆ ไม่โกหก
โอ้โห
โอ้ยปูขนลุก
เออ
มีหน้าเราถึงได้มาร่วมงานได้มาถ่าย
องค์
พญานาค
เป็นสะพาน
ที่สี่คือหลวงปู่ยืนอยู่บนพญานาคอยู่กลางสระ
ครับ ตรงกลางสระ
การเปิดแล้ว อืมก็เลยต้องขออนุญาตไปปฏิบัติ แต่อันดับแรกต้องไปถือศีลอดก่อน ให้เขาทำที่นู่นเสร็จก่อนแล้วปู่จะไป แล้วค่อยเดินทางไปอย่างประเทศกัมพูชา แต่วันที่ 28 นี้ปู่ขออนุญาตบอกบุญวัดบ้านเสรละอ บวงสรวงองค์หลวงปู่สวงยืนบนพญานาคคือโลโก้ขุมทรัพย์พญานาคนี่แหละ อืม สูงสามเมตร บวกพญานาคไปอีกก็ห้าเมตรหกเมตรนู่นแหละ ใหญ่อยู่ อืม
สามห้า
นะ อืม
สุขสันต์
นั่นแหละสามเมตรห้าเมตรนู่นแหละใหญ่อยู่จ้าก็สำหรับวันนี้ก็ขออวยพร ให้ทีมงานทุกคนลูกศิษย์ทุกคน มีความสุขมีความเจริญ มีความมั่งคั่งร่ำรวย ให้โชคดีมีชัย
สา
ซื้อหวยตัวไหนก็ให้ออกตัวนั่น อืม ให้ได้รางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้า
สา
ขอเบอร์คุณบุญช่วยหน่อยเจ้าค่ะ
บุญช่วย พี่บุญช่วยร่ม
ศูนย์แปดศูนย์ครับ สามห้าสี่หกเก้าเก้าหนึ่งครับ
ย้ำอีกรอบหนึ่งเขียนว่ะเขาจะได้แคปเอา
เออเขียนเขียนจะแค่ว่า
เขียนค่ะ
ไปนี่มันก็เป็น ครับผมได้
เขียนเขียน
ปูปูปูก็แปด
ครับ
ปูกระเป็นนะเขียนใบพลูให้นะครับ
ก็
สวงก็
add ไลน์เบอร์
สวงก็
สวงก็สอง
ของผม
สองก็สอง
สอง
ขึ้นไลน์
สองอะไรมงคล
เราสวงก็สอง
แล้วก็ พิมพ์ว่าเอา
สวงก็สาม สวงก็สี่
กายทิพย์หลวงปู่สวง แล้วผมก็
สวงก็ศูนย์
อืม
จะส่งบัญชีไป
นะ เราจะเอาอันนี้ใส่
นะครับ ครับผมครับผมครับ
เอาเลขมงคลใส่ก็สาม
เอาเลขมงคลใส่นี่คือแปดคือปู
เบอร์นี้เลยครับ ผมเบอร์นี้เลย
แปดฟู
เอาเลขสองใส่
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับผมครับสวัสดีครับ
เอาสามใส่ เอาสี่ใส่
อืม
เอาศูนย์ใส่ อืม
สรุปแล้ว
หืม
จัด มีสี่หาง
เออ
สี่หาง
หลวงปู่หนึ่ง.